ว้ายทุกคนดูสิ ผู้ชายหุ่นดีมากเลยอ่ะ เรารีบตั้งกล้องรอรับเสด็จไว้ ขออภัยด้วยนะฮะหล่อมากเลย ทุกคนดูสิ หล่อมากนะฮะ เห็นไหมฮะ รอรับเผด็จศึกฮะทุกคน น่ารักมากเลย ทุกคนจ๋า นี่ฮะทุกคน เรากำลังนี่ฮะเมื่อกี้เราเข้ามาในซอย สนามกีฬาถูกไหมฮะ สนามกีฬาซึ่งอยู่ข้างๆ แถวขนมปังเว้ยไฮขนมปังไฮอะไรประมาณนี้เมื่อกี้อะฮะ เราก็เลยรีบตั้งกล้องเลยเพราะเราเห็นฝรั่งหุ่นดีมากก็เลย ถ่ายมาให้แบบทุกคนได้อิ่มหนำสำราญนะคะทุกคน นี่ฮะ เลิศมาก กำลังตามหาอรุณสวัสดิ์ร้านคาเฟ่อาหารเช้า นะฮะอีก1 กิโลนะฮะทุกคน อันนี้เป็นสนามกีฬาเทศบาลเมืองเชียงใหม่อยู่ข้างหน้านะครับทุกคน นี่ อุ้ยวัดอะไรสวยจังเลยทุกคนเห็นไหมสดสดฮะ นะฮะสดสด ไม่ต้องเตรียมอะไรเจออะไรดีๆแล้วก็งัดขึ้นมาถ่ายทันทีฮะ โอ้ยผลไม้ดองเยอะเลยเนาะโอ้ยดูสิคุณป้าสวยงาม นี่ฮะเอาเข้ามาทางถนนสนามกีฬาทุกคน นะฮะ นี่ฮะเกิดมาก็เพิ่งเห็นนะฮะสนามกีฬาเทศบาลเมืองเชียงใหม่อยู่ตรงนี้เองทุกคน เรากำลังหา ร้านอาหารเช้าอรุณสวัสดิ์จ้าทุกคนจ๋า นะครับ เขาบอกว่าอีก1 กิโล เราจะไปทางไหนดีทุกคนเรามาลุ้นกันนะครับ นี่ฮะครั้งแรกนะฮะที่เราเห็นนะฮะเราไม่เคยทราบนะฮะว่าสนามกีฬาศูนย์เยาวชนประชาชนเนี่ยสนามกีฬาเทศบาลอยู่ตรงนี้ฮะทุกคน นี่ฮะเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติด้วยนะ นี่หรือเชียงใหม่ นี่ฮะออกตลาดเชียงใหม่ตลาดช้างเผือกได้ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราหาทางก่อนนะฮะทุกคนเดี๋ยวจะหลงอ่ะจะไม่ถึงร้านอรุณสวัสดิ์ คาเฟ่อยู่ตรงไหนจ้าทุกคนอาหารเช้ารอเราอยู่ทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันที่อรุณสวัสดิ์อาหารเช้าเลยจ้า